สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมนทการพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิพาไปตามแนวทางรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 ของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ มาไปเบิ่งไปตามนำกันว่าเลขของอาจารย์เซียนซาอุเมื่อวันที่ 1 สิงหานี่เพิ่นสิได้แนวทางตัวใดมาฝากพี่น้อง FC เฮาเนาะค่ะ ส่วนมื้อนี้วันที่ 16 กรกฎาคมนี่เลขของอาจารย์เซียนซาอุเฮากับเข้าตรงๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ เลขของอาจารย์เซียนซาอุให้เด่นไว้703เลขติดบนของเพิ่นก็678เลขติดนี่บ่เข้าเนาะค่ะ เข้าเลขเด่น0เนาะค่ะ จับคู่ล่าง เพิ่นก็จับให้05เป็นตัวเด่นเลยเนาะค่ะ วงกลมให้เลย05 25เนาะค่ะ คือตัวเด่น แต่ว่าอาจารย์เซียนซาอุให้เป็นล่างเนาะค่ะ พี่น้อง FC คงสิบวกบนไว้อยู่เนาะค่ะ สำหรับสองตัวบน อาจารย์เซียนซาอุก็ให้ไว้72 52 36 38สามตัวเพิ่นก็ให้ไว้สามคู่สามหางเนาะค่ะ มี752 852 952เนาะค่ะ ส่วนเลขของอาจารย์เซียนซาอุกับเขาติดกันมาสามงวดแล้วเนาะค่ะ งวด807นั่นก็เขาสามตัวตรงๆเนาะค่ะ แล้วก็มา17ก็มาเขาอาจารย์เซียนซาอุให้17บนก็เข้าตรงๆ17เนาะค่ะ มีงวดนี้อาจารย์เซียนซาอุให้05ล่าง แต่ว่ามันไปขึ้นบนเนาะค่ะ เลขออกตรงๆเนาะเลขของอาจารย์เซียนซาอุถ้าพี่น้อง FC ได้ตามแอดก็สิเห็นเนาะค่ะ ว่าเลขของอาจารย์เซียนซาอุเฮาถือติดกันมาแล้วสามงวดแล้วค่ะ งวดวันที่ 1นี่เป็นงวดที่ 4เนาะค่ะก็มาฟังนำกันเนาะค่ะ ว่าอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้เด่นตัวใดมาจับคู่ตัวใดให้ก็เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมแอดเด้อค่ะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้อง FC เฮาก็ได้ เดี๋ยวนี้อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็อยู่ในสายแล้วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอุ
สวัสดีจ้า FC ทุกผู้ทุกคนภายในประเทศต่างประเทศมันกันบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
มันอยู่หังบ่ได้หลาย
มันกันบ่เนาะมื้อนี้
บ่ได้หลายบ่ได้หลาย
ต่างประเทศก็ดีใจนำเด้อผู้ บ่ได้หลายได้หน่อยก็ได้ค่าน้ำค่าไฟก็โอเคอยู่ดอกค่าน้ำมันรถ ดีเยอะดีกว่าบ่ได้เนาะ
ค่ะได้เครื่องหมื่นอยู่
ผู้คนติดตามก็ ผู้คนติดตามก็ที่โอเคอยู่ที่เนาะ ก็ที่แรกก็เกินไปว่า คุยกับแอดมนตการก็ว่าเลขว่าหลายตัวเลขมีอยู่8ชุด8หางหนึ่งกับบวกบนล่างก็ได้คุยกันอยู่ตอนนั้นเนาะมาซับใหม่เราก็บ่ได้มา โค้งสุดท้ายเราก็บ่ได้มา คุยกับอาจารย์เซียนซาอูเนาะแอดมนตการ
ค่ะมีแต่แม่น้อย
มีแต่ของแม่น้อยพารวยมา ย้ำตัวเก่านั่นละเอาแต่เฮาบ่ได้ไปทางอื่นดอกตัวของเก่าหั่นละ นวด วันที่1เนี่ยเฮามาตามต่อกันอีกเนาะ
ค่ะ
ต่อว่ากันมื้อนี้ก็ เลข เซียนซาอูนี่ก็ เลขเด่นกับติดบนติดล่างเนาะแม่นบ่แม่นบ่นะแม่นเด้เนาะ ติดบนติดล่างเนาะ
เลข ค่ะแมน
ติดบนติดล่างเด่นเด่นเฮาเลขเด่นบ่หลุดดอก FC วิ่งลูดก็ได้ว่าซั่นไป ผู้มักลูดมักวิ่งนี่โอเคเลยล่ะ เอามาตามต่อวันที่1นี่เนาะ
ค่ะ
วันที่1เดือน8 5นี่ก็ เอามาฟังจดไปตามๆเด้อ FC เด้อทางพี่ฮ้อนๆได้เดี๋ยวนี้ท่านไปได้เต่าทาน เอาก่อนนี่สัญญาณที่บ่ดี
ค่ะ
เอาจดตามเด้อเอาเลขเด่น
เลขเด่น
581
581
เลขติดบน
เลขติดบน
เลขติดบน456 456
456
เลขติดบนกับเลขเด่นเนี่ยเอาผสมกันได้เด้อ FC เด้อ บ่มักบ่ชอบตัวอาจารย์เทียนสุบจับให้ ก็ผสมเองก็ได้เด่นให้หันละได้ นี่ตัวเด่นมันก็ นั่นละเลขเด่นเท่ากับ581นั่นละ เอาตัวสองตัว
ค่ะ
สองตัวบน สองตัวบน
สองตัวบน
6960
6960
2680
2680
61นี่เป็นตัวกันเด้อ FC เด้อ61นี่เป็นตัวกัน
661ตัวกันเนาะค่ะ
ขีดเส้นใต้ให้พร้อมเลย กะ69 60สองตัวบนเนาะ69 60ขีดเส้นใต้เลย
6960ค่ะ
เอาสามตัวบน
สามตัวบน
6 2 6 9 2 6 2 9 6
296ค่ะ
826
826
060
060
860
860
261
261
ขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้296 060
296
ไปไว้ในจังหน่อยเด้อ FC เพราะว่ามันสิบ่ดีแล้วสัญญาณเดี๋ยวมันไป2กว่าแล้วเริ่มแล้ว
060
เอาสองตัวล่าง
สองตัวล่าง
58 59
58 59
68 69
68 69
นี่แหละ FC งวดวันที่1ที่มาถึงนี่ ให้สังเกตเบิ่งเลขเรียนเฮาหรือว่า FC ก็บ่มักบ่ชอบก็จับเอาตัวนี้บ่มักบ่ชอบที่อาจารย์เจ็ดสูลงมาให้ก็ เอาตัวเด่นไปเบิ่งใส่หลายท่านหลายอาจารย์แล้วก็เฮาก็จังค่อยลงมือ
ค่ะ
เนาะทางเพิ่นได้ตัวดีมาทางเพิ่นได้ตัวดีเฮาก็มาผสมกัน
เน้นตัวใดค่ะ
มันก็โอเคแล้วล่ะ
เลขล่างนี่มีตัวเน้นบ่ค่ะ
ฮะ
เลขล่างเฮามีตัวเน้นบ่
เลขเด่นเฮามันก็ โอเคอยู่แล้วนะบ่หลุดดอก
ค่ะ
เลขล่างเนี่ยก็68 69
ตัวเน้นแม่นบ่ค่ะ
68 69
68 69
68 69คนเลยมาตัวเด่นละ
ค่ะ
เอา58 59เป็นตัวรองไปซะ58 59เป็นตัวรอง68 69เป็นตัวเด่น เน้นเลยล่ะ
58 59เป็นตัวรองเนาะค่ะ
แต่มันจะออกตัวรองได้หลายกว่าเนาะ
ค่ะ สิบ่มา59นี่บ่งวดสิมา
หรือ ที่ผสมกันอีกก็ได้ดอกขยายออกมาแล้วแต่
สิบ่มา
นั่นละยังกระจัดรถ FC เอ้ย
59 นี่บ่
มันก็มีเลขสี่ตัวหนึ่งมันก็ ถ้าจะ
เอา
เลขที่ร้อยตัวนี้เพื่อมาให้ตัวนี้มันก็โอเคแล้วที่
ค่ะ
เนี่ยว่าสัน FC ก็ได้แอดมินเลขร้อยตัวเนาะ
แมน เฮ็ดออกมา
จับได้ออกมาสักหนึ่งโอเค
เอาทวน
มันเลขสองตัวเนาะ
ในเพิ่นแน่ค่ะอาจารย์
เอาทวนอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเสียงเสียหายก่อนเนาะ เอาเลขเด่น581เลขติดบน456 เอาผสมกันเด้อ พอผสมกันหลายท่านหลายจานเบิ่งมาแล้วก็มาใส่กันรถ เอาสองตัวบน69 60 26 61 80สามตัวบน296 826 060 680 261สองตัวล่าง58 59 68 69นี่ละที่เด็กงวดสิมา อาจารย์เจติพลกับมันใจที่เพิ่นมากว่าให้นั่นละ
มันใจ100%แม่นว่าอาจารย์
จำงวดนี้บ่โศกหรอก ซื้อ ล่างไปออกบนเนาะ นั่นก็สิได้ ยี่ดอก200,000 300,000กว่ายี่ดอก โอ้ยเสียดายเอาไหมเอาไหม
หัวหน้าเอาไหม
FC ผู้ใดสู้ไปมันก็คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อ FC ผู้ใดสู้ไปมันก็คอมเมนต์มาบอกแน่
แก้ขึ้นห้าน้อยเนี่ยมันค่อยได้ไว้อาจารย์
ถือว่าได้ถือว่าบ่ได้ มาบอกแน่ จะได้รู้จักนะ
ค่ะ แก้ขึ้นห้าน้อยเนี่ยมันค่อยได้ไว้
ฮะ กับติดตามแน่ฮานอยกับติดตามแน่ การที่ก็เข้าไปเบิ่งช่องเซียนซาอูพระโศกเด้อเพิ่นก็ลงอยู่ดอก เพิ่นก็ ลงอยู่เข้าไปในเพจเพิ่นก็ลงให้อยู่ดอก ในเพจพวกฮานอยพวก ต่างประเทศนี่ก็ลงอยู่ดอกเข้าไปเบิ่งโลด
ผู้ใดมัก
กับ FC เฮาสนับสนุนเข้าไปเบิ่งหลายก็สิไลฟ์สดคุยกันนี่ล่ะมันบ่ทันได้มีหลายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะมันต้องเข้าไปเบิ่งหลายคนซะก่อนจังค่อยสิมีไลฟ์สดเนาะ
ไอ ค่ะ
เดี๋ยวมันไลฟ์สดบ่ได้
มักอีหยังอยากให้เฮ็ดหยังดาวโจรอีหยัง
ก็เทิงเน็ต ได้เบิดได้เบิดมีหมด ที่หยังของไต้หวันเกาหลีกินมีหมดเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ ได้เอาไปเรียนได้เบิด มีโชคมีลาภกันอยู่ดอก
คัน
อย่าลืมติดตาม
FC อยากได้หยังกะ ขอไปกับ ทางเพจของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ ช่อง YouTube กะ
แม่นแม่นแม่น
เซียนซาอุพาโชคช่องเพจก็ชื่อเดียวกันเซียนซาอุพาโชคค่ะ
มาเลย
FC อย่าลืมติดตามให้
เข้าไปที่
ทาง อาจารย์เซียนซาอุพาโชคในเด้อค่ะพี่น้อง FC เฮาก็ได้ ซอยเป็นกำลังใจให้เล่าแน่
ใน YouTube ก็เข้ามาทาง YouTube มา ก็สิลง YouTube นี่ละเอา ก็ สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอ ให้ FC เฮาอยู่ดี สบายทุกผู้ทุกคน ไปใส่มาใส่กะให้ระมัดระวังเด้อนำรถนำลากะอย่าพากันขับไวหลาย คันว่าโชคดีคันมากินเหล้าเมาก็หยุดนอนซะก่อนอย่าออกข้างนอกเด้อ ว่าโชคดี ระมัดระวังอันตราย เอางวดสิมาเนี่ยขอให้โชคโชคกันมันกันทุกผู้ทุกคนเด้อ FC เด้อ ติดตามเซียนซาอุพาโชคเด้อ คอมเมนต์มาพอเอาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทาง รัฐบาลเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมนี่เนาะค่ะ ก็ขอให้ อาจารย์ มีแต่ความสุขความเจริญ ความสมหวังคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจคิดสมดังใจปรารถนาเด้ออาจารย์เซียนซาอุก็ได้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ